สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับผม ครับ มื้อนี้หลังจากเลิกงานครับ หลังจากเลิกงานซื้อกับข้าวกับน้ำ กับข้าวสิมีตำบักถั่ว ซุปหน่อไม้ ซุปไอ้บักมี่ ปิ้งไก่ ข้าวเหนียวครับ เบิ่งบรรยากาศ อื้อหือ อีสานบ้านเฮาแท้ ไปตลาดเพิ่นได้กลับครับ หมอกลงพี่น้อง ขาวจูนพูนอยู่เห็นบ่ อากาศหนาวครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆ มันสิเป็นจั่งใดครับ น้ำค้างลงแล้วพี่น้อง เมื่อคืนหนาวแฮงครับ 18 องศาครับเมื่อคืน พู้นน่ะ บรรยากาศ โอ้ ฟ้าแจ้งครับ ตอนนี้ก็เวลา 7 โมง 18 โมงแล้วพี่น้อง บรรยากาศก็ยังอึมครึมอยู่ครับ หนองปลาที่เฮาถ่ายคลิปก็ยังปกติครับ เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง เบิ่งนำกันครับ บรรยากาศดีดี เบิ่งหมอกเบิ่งหยังโลด โอ้ ได้การขนาดบรรยากาศอีสานบ้านเฮา พู้นน่ะ ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาครับ เบิ่งเอาโลด อันนี้เฮาก็ซื้อปิ้งไก่ ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ซุปหน่อไม้ ซุปบักมี่ครับ บรรยากาศข้างในมีหนองปลาเด้อพี่น้อง ข้างในมีหนองปลาครับ ครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ